มอสซาดถือเป็นหน่วยข่าวกรองอีกหนึ่งประเทศจากอิสราเอลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดและผลงานในการทำภารกิจแต่ละครั้งนั้นก็ต้องบอกเลยว่าโคตรจะโด่งดังสุดๆไม่ว่าจะเป็นสายลับและเทคโนโลยีพวกเขาก็ถือว่าไม่เป็นรองชาติใดเลยแถมหน่วยงานแห่งนี้ก็ยังสามารถทำภารกิจลอบสังหารและก่อวินาศกรรมได้เมื่อเห็นว่ามีกลุ่มก่อการร้ายหรือบุคคลใดเป็นภัยต่อประเทศโดยข้อมูลที่ผมจะเอามาในวันนี้นะครับผมด้วยความที่ส่วนมากเป็นภารกิจสังหารดังนั้นมักจะไม่มีรัฐบาลใดๆยอมรับให้ฟังหูไว้หูแล้วกันโดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับสิบภารกิจลับของหน่วยสืบราชการลับอิสราเอลมอสซาด อันดับที่หนึ่งเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในปฏิบัติการ Operation Wrath of God ความพิโรธของพระเจ้ามีการกล่าวอ้างว่าอิสราเอลได้ส่งจดหมายระเบิดไปให้กับอาลูอิสบูนาอาชญากรสงครามนาซีเพื่อมีจุดประสงค์ให้เขาหลบหนีออกไปจากการรวมตัวของขบวนการก่อการร้ายและแสดงตัวออกจากการหลบซ่อนแม้การโจมตีในครั้งนี้เป้าหมายจะไม่ตายนะครับผมแต่ก็ทำให้บูนานั้นตาบอดและนิ้วมือข้างซ้ายของเขาขาดทันทีโอ้โหมาแนวโหดร้ายเลยคือขออธิบายนิดนึงนะครับผมเรื่องของจดหมายระเบิดเป็นยังไงก็เป็นระเบิดจริงๆเลยนะครับผมที่เขาส่งไปทางจดหมายไปรษณีย์ธรรมดาทั่วไปเลยและหากว่าเราเนี่ยมีการเปิดกล่องออกมาไอ้ระเบิดตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปดึงสลักทำให้ระเบิดทำงานนั่นเองนะมีอยู่จริงๆบนโลกนี้นะครับผมและอีกครั้งกับการสังหารชายที่มีชื่อว่าบาดี้อัตบาสผู้นำปลดปล่อยชาวปาเลสไตน์โดยใช้ช็อกโกแลตเคลือบยาพิษจนเขาเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งด้วยความเก่าเกมหลังจากการตายเพราะว่าชายคนนี้เขาป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในระยะเวลาเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นเขาก็เสียชีวิตโดยที่มีการอ้างต่างๆนานาและมีบทความตีพิมพ์ว่านี่เป็นผลจากยาพิษชนิดหนึ่งของหน่วยปฏิบัติการลับมอสซาดที่มันมีคุณสมบัติถึงจะออกฤทธิ์ช้าแต่ก็ไร้ร่องรอยเช่นกัน อันดับที่สองประเทศอียิปต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สายลับหน่วยมอสซาดที่มีชื่อว่าโวกันลอสซึ่งเขาผู้นี้แอบแฝงถือสัญชาติเยอรมันตะวันตกได้เข้าไปแทรกซึมในอียิปต์และได้ทำการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองที่เกี่ยวกับขีปนาวุธทั้งหมดของอียิปต์รวมทั้งสถานที่ปฏิบัติการตลอดแนวชายฝั่งและอุตสาหกรรมแล้วที่เจ็บช้ำไปกว่านั้นเขายังได้ส่งรายชื่อนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันที่ทำงานให้กับรัฐบาลอียิปต์อีกและด้วยข้อมูลนี้มอสซาดจึงได้ส่งระเบิดจดหมายไปให้แก่นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ซึ่งทำให้จำนวนห้าคนต้องเสียชีวิตทันทีในอียิปต์และจากข้อมูลนี้ในช่วงสงครามหกวันกองทัพอากาศอิสราเอลยังได้ทำการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ของอียิปต์และแหล่งที่ตั้งอื่นๆในรัฐอาหรับอย่างเฉียบขาดอีกด้วยถือว่าเป็นผลงานที่เด่นชัดและมีประโยชน์โคตรๆเลยนะ อันดับที่สามประเทศโมร็อกโกในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สองสายลับของมอสซาดที่แฝงตัวอยู่ในท่าเรือแห่งหนึ่งของโมร็อกโกในเมืองคาซังบังกาพวกเขาได้แอบติดอุปกรณ์ติดตามบนเรือบรรทุกสินค้าที่มีชื่อว่าอันยารูมูซึ่งตามหน่วยข่าวกรองรายงานว่าเรือลำนี้นั้นขนขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ประเทศซีเรียโดยเมื่อรัฐบาลอิสราเอลได้ทราบถึงข่าวนี้พวกเขาก็ได้ส่งกองกำลังเข้ามาจมเรือลำนี้ไปในที่สุดโดยภายหลังในภารกิจนี้นายกรัฐมนตรีอย่างยิสตักลาบินของประเทศอิสราเอลในเวลานั้นก็เป็นผู้สั่งการโดยตรงเลย อันดับที่สี่ประเทศอิหร่านและต้องบอกเลยว่าโดนแบบยับยับเลยนะโดยในปี สองพันสิบ รัฐมนตรีข่าวกรองของอิหร่านกล่าวหาว่ามอสซาดวางแผนสังหารนักฟิสิกส์ชาวอิหร่านเป็นจำนวนมากโดยที่อิสราเอลได้ใช้ชาวอิหร่านเองเป็นเครื่องมือหลังจากการไปเยือนประเทศอิสราเอลและพวกเขาก็ได้รับการฝึกฝีมือในระหว่างนี้นี่เองและนอกจากนี้ในปี สองพันสิบเอ็ด ต่อมาตามการรายงานของสื่อในฝรั่งเศสเบื้องหลังการระเบิดของฐานทัพกองกำลังปฏิวัติพิทักษ์อิหร่านซึ่งได้ชื่อว่าเป็นฐานทัพที่ปลอดภัยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของอิหร่านโดยที่แห่งนี้นั้นเป็นที่รวบรวมของโครงการแผนพัฒนาขีปนาวุธของกองกำลังอิหร่านอย่างมากมายและมีบุคคลสำคัญอาศัยอยู่แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่พัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ล่าสุดของอิหร่านอีกด้วยพร้อมทั้งเครื่องบินต่างๆอีกอย่างหลากหลายรายการที่ถูกทำลายต่อมาอีกทั้งก่อนหน้าตลอดปี สองพันสอง ถึงปี สองพันเก้า มีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของอิหร่านมากถึงห้าคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ถูกสังหารจนทำให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆของอิหร่านหวาดกลัวและแห่ถอนตัวออกจากโครงการเป็นจำนวนมากและกับครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาสายลับชาวอิสราเอลยังได้บุกลักลอบนำไฟล์เอกสารข้อมูลคอมพิวเตอร์มากกว่า หนึ่งแสน รายการที่เกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปและข้อมูลนี้ยังถูกกระจายไปให้กับพันธมิตรของอิสราเอลทั้งในรัฐอ่าวประเทศในยุโรปและสหรัฐอเมริกาอีกด้วยถ้านี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับผมเรียกได้เลยว่าขัดขวางกันทุกวิถีทางจริงๆเลยนะ อันดับที่ห้าประเทศเลบานอนซึ่งภารกิจหลักๆของมอสซาดในประเทศแห่งนี้นั้นทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นภารกิจสังหารทั้งสิ้นเลยนะผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเอามาพูดทั้งหมดเลยเนี่ยมีหลายคนมากๆจริงๆที่อิสราเอลสังหารไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ลากยาวมาถึงปี สองพันหก พวกเขาได้สังหารสมาชิกกลุ่มแกนนำต่างๆไปไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแกนนำปลดปล่อยชาติปาเลสไตน์ด้วยการส่งจดหมายระเบิดเข้าไปสังหารสังหารผู้นำแนวร่วมประชาชนปลดปล่อยปาเลสไตน์ด้วยระเบิดรถยนต์ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าสังหารสมาชิกแกนนำสามคนแต่การเข้าทำภารกิจในครั้งนี้น่าสนใจมากเพราะมันก็มีผลพวงตามมาอย่างมากถึงขั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปมากถึงหนึ่งร้อยคนแถมนี่ก็เป็นปฏิบัติการที่สนุกมากๆเลยนะอิสราเอลเนี่ยส่งทีมออกไปปฏิบัติการนอกประเทศแล้วมีการขึ้นชายฝั่งมีเจ้าหน้าที่สายลับแอบแฝงตัวอะไรต่างๆเรื่องราวสนุกมากและอีกครั้งกับการสังหารกลุ่มผู้นำทั้งจีฮาดและฮิสบอลเลาะห์จนว่ากันว่าเลบานอนนั้นมีเครือข่ายของกลุ่มมอสซาดที่แฝงตัวเข้ามาเป็นจำนวนเยอะเอามากๆจนในปี สองพันเก้า ก็นำไปสู่เหตุการณ์เลบานอนซีเรียอิหร่านและรัสเซียทลายกลุ่มสายลับจับชาวอิสราเอลได้มากกว่าหนึ่งร้อยคนในเลบานอน อันดับที่ หก ประเทศซีเรีย และก็มีภารกิจหลากหลายอย่างมากๆที่เกิดขึ้นกับมอสซาด ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลอบโจมตี ลักลอบนำข้อมูลออกมาเผยแพร่ แต่ที่น่าเจ็บใจที่สุด คือภารกิจการแอบแฝงตัวของนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมซีเรีย ย้ำอีกครั้งนะครับผมสายลับมอสซาดเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมซีเรียได้ ซึ่งเมื่อเขาก้าวเข้ามาแล้วนอกจากเขาจะส่งข้อมูลกลับมายังอิสราเอล เขายังเปลี่ยนแปลงคำสั่งอีกอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผนป้องกันทัพอิสราเอลที่ราบสูงโกลัน ระบุคลังอาวุธ และจำนวนของกองทัพซีเรีย แถมนอกจากนี้เขายังสั่งให้มีการปลูกต้นไม้รอบๆป้อมทหาร โดยอ้างว่าเพื่อให้ทหารใช้เป็นที่บังแดด แต่จริงๆแล้วต้นไม้เหล่านี้นั้น มันใช้เป็นเครื่องหมายกำหนดเป้าหมายสำหรับให้กองกำลังอิสราเอลเข้าโจมตี แม้ในท้ายที่สุดเขาจะถูกเปิดโปงด้วยความช่วยเหลือของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ก็ตาม แล้วนอกจากนี้ยังมีการสังหารบุคคลสำคัญของซีเรียหลายๆครั้ง รวมถึงแกนนำกลุ่มฮามาสไม่ว่าจะเป็นการวางยาพิษ หรือการลักลอบสังหารโดยตรง และที่สำคัญอีกครั้งคือการหยุดไม่ให้ซีเรียสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้สำเร็จ และไล่สังหารผู้รับผิดชอบโครงการขีปนาวุธพิสัยไกล โครงการอาวุธเคมีของซีเรียไป แล้วที่น่าเจ็บแสบไปอีก ครั้งหนึ่งพวกเขายังได้สังหารรองหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศรัสเซียอย่าง จี อาร์ ยู ทิ้ง เมื่อปี สองพันสิบ อีก ที่อยู่ระหว่างไปเที่ยวชายหาด อันดับที่ เจ็ด สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในการตายของมะมูลอันบาบู แกนนำกลุ่มฮามาสนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่นำพากลุ่มขึ้นมามีเทคโนโลยีขีปนาวุธต่อต้านรถถัง อาวุธนำวิถีรวมไปถึงจรวด จากการถ่ายโอนของอิหร่านเขาผู้นี้ถูกพบกลายเป็นศพในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองดูไบปี สองพันสิบ โดยจากภาพกล้องวงจรปิดพบว่ามีบุคคลอย่างน้อย ยี่สิบหก คนที่ต้องสงสัยเดินทางด้วยหนังสือปลอมจากสหราชอาณาจักร ไอร์แลนด์ ออสเตรเลีย เยอรมัน และฝรั่งเศส พวกเขาถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการตายของชายผู้นี้ ซึ่งบาดแผลที่พบจากบนตัวของศพนั้น พบร่องรอยการทรมานด้วยการถูกไฟฟ้าช็อตและร่องรอยอื่นๆ เพื่อที่จะทำการรีดเอาข้อมูลบางอย่าง และห้องก็มีการล็อกจากด้านใน แม้ตำรวจสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เขาจะไม่มีรอยนิ้วมือหรือหลักฐาน ดี เอ็น เอ ของผู้กระทำผิดเลย แต่ทาง ยู เอ อี ก็มั่นใจและข้อมูลที่มีว่านี่เป็นฝีมือของมอสซาดอย่างแน่นอน อันดับที่ แปด ประเทศฝรั่งเศส โดยภารกิจส่วนมากของมอสซาดในประเทศแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นภารกิจสังหารเช่นกัน ไม่ว่าจะเคยสังหารแกนนำชาวปาเลสไตน์ด้วยระเบิดโทรศัพท์ในอพาร์ตเมนต์อยู่ของแกนนำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สาเหตุเพราะเขาถูกต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อเหตุสังหารหมู่ในมิวนิกระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และอีกหลายครั้งกับแกนนำระดับชาติของปาเลสไตน์ สี่ถึงห้า ครั้ง ไม่ว่าจะด้วยระเบิดหรือการยิงโดยตรง และยับยั้งการส่งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่กำลังจะถูกนำไปอิรักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และอีกครั้งกับการสังหารนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ชาวอียิปต์ที่เป็นรองหัวหน้าโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิรัก เรียกว่าฝรั่งเศสไม่ได้ปลอดภัยเลยสำหรับคู่อาฆาตของอิสราเอล อันดับที่เก้า ประเทศยูเครน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเอ็ด วิศวกรไฟฟ้า และถูกอ้างว่าเป็นตัวแกนนำของกลุ่มฮามาส ชาวปาเลสไตน์นามว่าดีลาอาบูซีซี ซึ่งเขาหายตัวไประหว่างการเดินทางจากเมืองหลวงของยูเครนอย่างกรุงเคียฟไปคาร์ดิฟ เพื่อที่จะขอยื่นสัญชาติยูเครน แต่กลับหายตัวไปในระหว่างนี้ และอีกไม่นานเพียงแค่สามสัปดาห์ เขาผู้นี้ก็ถูกพบตัวว่าถูกขังอยู่ในเรือนจำของประเทศอิสราเอล เรื่องนี้แสดงถึงความเก่งกาจของมอสซาดมากๆเลยนะ สำหรับการลักพาตัวเนี่ย อันดับที่สิบ ประเทศอาร์เจนตินา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองผ่านพ้นไปเป็นระยะเวลานานกว่า สิบ ปี อดอล์ฟ ไอมาน ผู้เป็นแกนนำหลักในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ซึ่งเขาได้อาศัยอยู่ในอาร์เจนตินา และเมื่ออิสราเอลมีข้อมูลเขาก็ได้ส่งสายลับมอสซาด ห้า คนเข้าไปลักพาตัวไอมานออกมาในเดือนพฤษภา และถูกส่งตัวไปที่ยังกักขัง และในเวลาไม่นานก็ถูกส่งตัวไปอีกครั้งยังประเทศอิสราเอล ปลายทาง เขาถูกพิจารณาคดีทางกฎหมายและตัดสินประหารชีวิตในเวลาไม่นานแม้อาร์เจนตินาจะประท้วงว่าละเมิดอำนาจอธิปไตยและบอกต่อ ยู เอ็น ว่านี่เป็นการกระทำที่ซ้ำซากของอิสราเอลก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถหยุดอิสราเอลไว้ได้ และนี่คือทั้งสิบเรื่องราวเกี่ยวกับมอสซาดที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ ซึ่งอันที่จริงแล้วเขามีหลายประเทศมากๆนะครับผมที่มอสซาดเข้าไปเนี่ยนับตั้งแต่ตอนแรกๆที่มอสซาดก่อตั้งเลย หลังสงครามโลกจบไป หลักๆภารกิจเน้นไปที่การล้างแค้นค้นหาตัวแกนนำนาซี แล้วก็ลอบสังหาร และต่อมาเข้ายุคสมัยใหม่พวกเขาก็เปลี่ยนศัตรูมาเป็นพวกกลุ่มก่อการร้ายหรือคู่ขัดแย้งอย่างปาเลสไตน์ซึ่งแต่ละประเทศที่ผมนำมาพูดเนี่ยจะพูดแค่สรุปนะครับผมไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก ถ้าอยากได้ลึกกว่านี้เนี่ยก็ต้องไปจ้างรถเจาะบาดาลแล้วนะ หรือเลือกที่จะไปรอติดตามในเรื่องเล่าเล่าเรื่องคอนเทนต์ของช่องอีกทีหนึ่งนะครับผมแบบลึกกว่านี้นะ และอีกอย่างการจัดอันดับในครั้งนี้ผมจะเลือกเฉพาะเหตุการณ์การสังหารภารกิจลักลอบนำข้อมูล พวกเรื่องราวของความสัมพันธ์ ฝึกสายลับการป้องกันคนสำคัญจะไม่ได้เอามาพูด ใครชอบการจัดอันดับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผมส่วนตัวผมนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ